โอเคผมในส่วนของคลิปนี้นะฮะพี่จะมาสอนวิธีการรับตัวละครใหม่นะครับผมโอไรออนนะครับผมหรือว่าเป็นกิจกรรมสายฟรีนั่นเองนะครับผมสำหรับน้องคนใดที่แบบอยากได้ในส่วนของกิจกรรมใหม่นะครับผมก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับสำหรับคลิปนี้ผมพี่ขอสักห้าสิบไลค์นะครับผมโอเคถ้าพร้อมกันแล้วไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับผมไป let's go
And stop and the man on the jukebox, and then we start to dance, and I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ exdgamer นะครับโอเคผมสำหรับเช้าวันนี้นะฮะคือตื่นเลยแล้วก็ได้ได้ไปไล่อ่านคอมเมนต์เนาะเออน้องเขาบอกว่าช่วยสอนวิธีการรับตัวละครใหม่หน่อยนะครับเออพี่ก็ได้เข้ามาดูในเกมเออก็มันมันก็มีแจกตัวละครแล้วก็แจก skin ปืนแจกชุดแบบเยอะจัดๆนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้เนาะมันมาไม่ตรงกันนะเออเดี๋ยวพี่จะมาในสอนวิธีการรับในส่วนของตัวละครก่อนเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยพี่พาดูในส่วนของกิจกรรมที่มาเมื่อคืนนะครับผมก็คือนี้นี่ในส่วนของคาตานะนะครับผมสำหรับใครที่แบบยังไม่ได้ดูคลิปก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปพี่ได้นะผมแบบหมดโคตรน้อยเลยนะผมหมดประมาณห้าร้อย สี่ร้อยเพชรนี่แหละนะครับผมแล้วก็น้องๆคนไหนที่หมดกี่เพชรก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมในส่วนของกิจกรรมคาตานะนี้นะครับเออแล้วก็ที่แบบหมดเยอะก็เคยซองนี่แหละแต่คือมาในเซตเดียวกันไงเออก็แบบลองไปหาดูคลิปได้นะครับผมนี่พี่ได้สุ่มไปแล้วแล้วก็นี้ก็ได้สุ่มไปแล้วด้วยนะครับผมแล้วก็ไปดูคลิปได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้ขอสักห้าสิบไลค์แล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะโอเคเดี๋ยวมาดูในเรื่องของเราดีกว่าก็คือในส่วนของตัวละครตัวนี้นะครับผมเล่นเพื่อรับตัวละครใหม่ถาวรฟรีและ skin ปืนสูงสุดห้าสิบวันนะครับผมก็คือมันจะอยู่ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับอันนี้ก็คือภารกิจรับโอไรออนนะครับผมทหารโลหิตเออเป็นกิจกรรมที่มาในวันที่สิบสามตอนนี้ยังไม่ถึงเนาะตอนนี้เมื่อวันที่หกวันที่สิบสามมีเวลาเต็มตัวอีกหลายวันเลยคุณดูสำหรับตัวละครใหม่ก็คือตัวนี้นะครับผมนี่โอไลออนมา อันนี้ก็คือจุดที่พี่เออมันมีนั้นเปล่านี่นะครับผม อี พี จะถูกแทนด้วยพลังโลหิตอาฆาตก็น่าจะเป็นเลือดแล้วมั้งใช้เพื่อเพิ่มพลังหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยเพื่อเปิดการป้องกันตัวความเสียหายป้องกันความเสียหายทำให้คุณไม่ได้รับเสียหายได้รับความเสียหายและไม่สามารถโจมตีศัตรูได้รวมถึงดูด เอช พี สิบห้าหน่วยจากศัตรูในระยะห้าเมตรในเวลาสามวิ cooldown สามวิเฮ้ย cooldown สามวิแล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะถ้า cooldown น้อยอะนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของเกมตัวละครใหม่ที่ เข้ามาในเซิร์ฟนะจี แต่ตอนนี้ยังไม่มานะครับผมแล้วก็มันบอกว่าให้เราเอ่อเดี๋ยวนะที่พี่ได้ไปอ่านมา นี่นะครับผมเล่น ซี เอส สี่ วี สี่ สามเกมนะครับผมก็คือโหมดนี้เลยคุณดู ไม่ใช่นี้นะ ซี เอส สี่ วี สี่ สามเกมก็คือโหมดนี้นะครับผม สี่ วี สี่ ทั่วไปเลยนะครับ นี่ นี่ก็คือ สี่ วี สี่ ทั่วไปเลยสามารถเล่นได้นะครับผมอันนี้ก็เล่นได้นะครับจัดดับ แค่สามเกมเองแล้วก็ถ้าน้องๆเล่นครบเอ่อ กี่เกมวะ สิบเกม ก็จะได้รับในส่วนของ skin ปืน นี่ ไปแบบ ยี่สิบวันอ่ะเออนี่ห้าวัน ห้าวันก็คือได้สิบ skin แล้วก็สิบวันได้อีกสิบ skin เอ้ยอีกสิบวัน เอ้ยไม่ใช่ดิเล่นห้าเกมได้สิบวันแล้วก็เล่นอีกสิบเกมได้สิบวันแล้วก็นี้ก็ เมื่อเรานำตัวละครตัวนี้เมื่อได้มาแล้วเราก็ไปเล่นสังหารศัตรูครบห้าคนก็จะได้อีกสิบวันแล้วก็ เมื่อเราสังหารครบยี่สิบห้าก็จะรับอีกสิบวันแล้วก็เมื่อเรา สังหารศัตรูสองพัน ก็คือ damage สองพันอ่ะก็จะรับอีกสิบวันนะครับผมไปทั้งหมดห้าสิบวันไปแบบฟรีๆเลยนะครับผมเล่นกันจุกๆสองเดือนอ่ะเกือบสองเดือนอ่ะนะครับผม ก็มันมีกิจกรรมสายฟรีด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากให้พี่สอนวิธีการรับโทเค็นที่นอกเหนือไปจากนี้นะครับผมก็ฝากคอมเมนต์ด้วยพี่ก็จะมาทำให้แล้วกันนะครับผมแล้วก็นี่ดีกิจกรรมสายฟรี login นะครับผมแล้วก็แลกชุด อำมหิต เอ้ยไม่ใช่อำมหิตโลหิตแล้วก็นี่ก็เป็นตัวละครฟรีแล้วก็นี่ก็แพ็คสร้างห้อง แล้วก็สะสมเพื่อรับท่าค่าเอ้ยอันนี้ก็น่าสนใจนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นกิจกรรมสายฟรีเหมือนกันเป็นกองศพแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแอร์บอร์ดนะครับผม โอเคนะมันก็จะประมาณนี้เลยนะผมในส่วนของกิจกรรมตัวละครใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้ว กันนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับคลิปนี้ก็มึนๆหน่อยเออพอดีตื่น